Robux หมดไม่พอใช่ไหม นี่เลยร้าน MARU SHOP ร้านเติม Robux ระบบอัตโนมัติและระบบ ID Pass ระบบอัตโนมัติใช้งานง่ายๆ เพียงแค่เราใส่ ID กรอกจำนวนเงินที่เราต้องการเติมในราคา rate 5.5 หลังจากซื้อเสร็จ Robux จะใช้เวลา 5-7 วันในการส่งเข้า ID และระบบ ID Pass เพียงแค่เราใส่ ID และ Password ใน Roblox หลังจากเลือกสินค้าเสร็จแล้ว ให้เรารอ 12-24 ชั่วโมง ขึ้นอยู่กับตามระดับคิว ไวที่สุดก็ 1 ชั่วโมง ถ้าท่านใดสนใจใช้บริการกับทางร้าน MARU SHOP ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ หากคุณกำลังมองหาร้านรับฟาร์มเกม Roblox ผมมีร้านมาแนะนำร้าน Edit My Shop ร้านรับฟาร์มเกม Roblox มีบริการรับฟาร์มหลาย map ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits MAD City BOKU NO King Piece และรับกดผล game pass ใน map Blox Fruits รับกดเพชร map All Star อีกด้วย เพียงแค่เข้าไปที่ Facebook search คำว่า Edit My คุณจะเจอร้านที่มีโลโก้สีเหลืองที่อยู่หน้าแรกของ feed จากนั้นกดปุ่มส่งข้อความเพื่อเริ่มต้นการใช้บริการได้เลย และในตอนเย็นของทุกๆวันจะมีผลไม้ปีศาจจาก map One Piece Legendary มาวางจำหน่ายที่หน้าเพจอีกด้วย และทางเพจยังมีรหัสสุดโหดของ map Blox Fruits มาวางจำหน่ายอีกด้วย ท่านใดสนใจใช้บริการก็ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ ร้าน Crystal Shop ร้านเติม Robux ระบบ ID Pass และ VIP Server เปิดให้บริการผ่านแฟนเพจ Facebook และเว็บไซต์ crystalshop.com นอกจากนี้ยังมีบริการรับกดผลกด game pass ใน map Blox Fruits และ King Piece รับกดเพชรใน map All Star Tower Defense และยังมีบริการรับฟาร์มใน map Blox Fruits อีกด้วย ท่านใดสนใจใช้บริการก็ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ในคลิปนี้เราก็อยู่กันในเกม Roblox Map King Legacy นะฮะซึ่งในคลิปนี้นะครับพี่ก็จะมารีวิวผลปีศาจนะครับระดับ Legendary ทั้งหมดเลยนะก็ทั้งหมดนะฮะมันก็มีแค่ 3 ผลเท่านั้นเองเนาะก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าสกิลของมันแต่ละสกิลเป็นยังไงกันบ้างเนาะก็คลิปที่ผ่านๆมาก็เคยรีวิวไปแล้วเนาะก็ถือว่าคลิปนี้เป็นคลิปรวมการรีวิวผลระดับ Legendary นะฮะก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ผลแรกกันเลยดีกว่านะครับผลแรกก็คือผลฟินิกซ์นะครับผล Bird Bird นะครับก็ข้อมูลของมันนะครับ ผลปีศาจนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ 3,375,000 เบลีเนาะกับอีก 10 gem นะครับ แต่ถ้าเป็น Robux นะครับ ก็จะอยู่ที่ 2,250 Robux นะครับ ก็ผลฟินิกซ์นะครับผมก็คือผลนี้นะครับอ่ะกดใช้งานแล้วเนาะก็รูปร่างหน้าตาของมันนะครับ เดี๋ยวพี่จะเอารูปขึ้นหน้าจอให้ดูนะครับ ก็นี่นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เนาะโอเค ก็เดี๋ยวมาดูสกิลกันดีกว่านะครับ ผลฟินิกซ์นะครับมีด้วยกันทั้งหมด 5 สกิลเนาะก็สกิลแรกนะครับผมก็คือสกิลนี้เนาะใช้ศูนย์ mastery นะครับสกิล Z ก็กางปีกออกมานะครับ แล้วก็ตบปีกนะครับ ก็จะมีพลังพุ่งออกไปเนาะแล้วก็สกิลต่อไปนะครับผมสกิล X ใช้ 25 point Devil Fruit นะครับ ก็คือสกิล Heal นะครับ Recovery นะครับ มันก็จะฟื้นฟูเลือดให้เรานะครับผม แล้วก็สกิลต่อมานะครับผมสกิล C นะครับ ใช้ 50 Mastery นะครับผมสกิลเตะนะครับ ก็นี่คือท่าง้างนะจะกางปีกออกมานะครับผมอ่ะสมมติชี้ไปตรงโน้นปุ๊บก็จะหมุนตัวแล้วพุ่งออกไปเตะนะครับผม แล้วก็สกิลต่อมานะครับผมสกิลที่ 4 นะครับ ใช้ 100 นะครับ 100 point Devil Fruit นะครับ ก็เป็นสกิล full form นะครับผมแปลงร่างเป็นฟินิกซ์นะครับ full form ที่สุดหล่อเท่นะครับ <laughs> ก็เหมือนจะใส่แว่นด้วยใช่ไหมกางปีกเท่มากนะครับผมแล้วก็การแปลงร่างเนาะก็สามารถใช้ skill ได้ด้วยนะครับ อย่างเช่น skill Z นะครับผม ชุบนี่นะครับ ตบปีกเหมือนเดิมเนาะแล้วก็ skill X นะครับผม Recover นะครับมันก็ฟื้นฟูเลือดนะครับแล้ววงก็จะใหญ่ขึ้น แล้วก็ skill C นะครับผมก็คือ นี่พุ่งโฉบเข้าไปนะครับ ก็จบ 3 skill แล้วนะครับผมในร่าง full form เนาะแล้วก็ skill สุดท้ายนะครับคือ skill E เนาะใช้ 150 Devil Point นะครับผมก็เดี๋ยวขอเอาร่างเดิมออกก่อนแล้วกันเนาะ ก็ร่างนี้นะครับเป็นร่างบินนะครับผม ก็ใช้ 150 Devil Point เนาะใช้เยอะกว่าร่าง Full Form อีกนะท่านผู้ชม โอเค ก็เดี๋ยวมา test skill ผลปีศาจนะครับผมกับบอสดีกว่าเนาะก็ร่างเดิมๆนะครับผมก็คือร่างยังไม่แปลงร่างเป็น full form นะครับ skill Z ก็แบบนี้ตุ้มถอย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 แล้วมันก็มี burn แล้วก็ skill X นะครับผมเป็น skill heal แล้วก็ skill C นี่แน่ตบปีกแล้วก็พุ่งไปเตะนะครับ แล้วก็ skill V นะครับแปลงร่างบินขึ้นไปก่อนนะครับผม แล้วก็ตามด้วย skill Z นะครับ ตุ้ม แล้วก็มี burn ด้วยแล้วก็ตายนะครับผมอ้าวไม่ตาย <laughs> แล้วก็ skill X นะครับผมฟื้นฟูเลือดนะครับ ฟื้นฟูเลือดอ่ะสิโจมตีมาสิไม่โดนหรอก แล้วก็ skill C ตุ้มโฉบลงมานะครับผมแล้วก็มี burn ด้วยนี่ครับโอเค ก็จบผลแรกนะครับผมผล Phoenix นะฮะโอเค เดี๋ยวมาดูผลต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ ก็ผลระดับ Legendary ผลที่ 2 ที่เราจะมารีวิวนะครับ ก็คือผลโมจินะครับผมหรือผลโดนัทนั่นเองนะครับ ก็นี่นะครับผม ใช้งาน โอเค ก็ผลโมจินะครับผลระดับ Legendary เนาะราคาของมันนะครับผมอยู่ที่ 4,275,000 เบลีนะครับกับอีก 10 gem เนาะราคาที่ร้าน Black Market เนาะถ้ามันเปิดขายนะครับ แล้วก็ราคาด้วย Robux นะครับ สามารถซื้อได้ในราคา 2,850 Robux นะครับผม แล้วก็ skill ของมันนะครับผมมีด้วยกันทั้งหมด 6 skill เนาะ skill แรกนะครับก็คือ skill Z นะครับผมก็คือ skill นี้ ชุบปล่อยหมัดโมจิพุ่งออกไปนะครับ แล้วก็ skill ต่อไปนะครับผม skill X นะครับผม Hit Shot นะครับผมใช้ 100 Devil Point นะครับ ก็คือ skill นี้ นี่ปล่อยหมัดโมจิเป็นไฟออกไปนะครับ ไปไกลมากเลยนะสำหรับ skill นี้นะครับ แล้วก็ skill ต่อไปนะครับ skill C นะใช้ 500 Devil Point นะครับผมโอ้สูงมากๆเลยนะสำหรับผลนี้นะครับ อ่ะเรามาดูกันนะครับผมก็นี่นะครับผมปล่อยกาวโมจิออกไปนะครับผมใช้ 500 point นะ skill C นะฮะแล้วก็ต่อไปนะครับผมคือ skill V นะครับผมใช้ 1,000 Devil Point นะครับผมนี่นะครับผมก็สามารถกดค้างได้นะครับ มันก็จะปล่อยหมัดโมจิออกไปอย่างนี้นะครับผมรัวๆด้วยนะครับ แล้วก็นานด้วยนะคือ skill นี้คือ skill ที่รุนแรงที่สุดของผลโมจิเรานะครับ ผมว่าเนาะถ้าเราเปิดฮาคิด้วยนะครับสำหรับ skill V เนาะมันก็จะกลายเป็นหมัดสีดำอะไรอย่างนี้เนาะ ก็เลท่อเราเท่ด้วยนะครับอ่ะต่อไปนะครับผม skill V นะครับใช้ 2,000 Devil Point นะครับผมก็เป็น skill นี้นะครับ ชึบ ก็หมัดมันก็จะเป็นหนามนะแล้วก็ทุบลงพื้นนะครับผมแล้วก็ skill E นะครับใช้ 250 Devil Point นะครับ คือ skill การเคลื่อนที่นะ ก็มันก็จะกลายเป็นกงล้อนะครับกงล้อกลมๆผลโมจินะแล้วก็กลิ้งไปนะครับถ้าผู้ใช้ผลจริงๆก็คงเวียนหัว <laughs> เวียนหัวโอเคแล้วก็เนี่ยคือเรากดค้างนะครับแล้วมันก็หายไป ประมาณนี้สำหรับ skill การเคลื่อนที่เนาะมาเดี๋ยวเรามาใช้ skill กับบอสกันดีกว่านะครับก็ skill แรกนะครับผม skill Z นะครับก็เป็น skill ปล่อยหมัดนะครับปาบก็ระยะก็อยู่แค่นี้ไม่ไกลเท่าไหร่แล้วก็ skill X นะครับผม ปัดไฟ แล้วก็ skill C ตึ๊บกาวโมจินะครับผมแล้วก็ skill V นะครับผมต่อยรัวๆต่อยรัวๆชึบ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  เรียบร้อย ค้างยาวเลยท่านผู้ชม แล้วแบบใช้ได้นานมากนะครับผมแล้วก็ skill B นะครับผม ทุบพื้น เกิดไหมเกิดไหมเดี๋ยวเรามาดูระยะนะว่ามันไกลเท่าไหร่นะครับ ฮัลโหลบอสโอเคเกิดแล้วนะครับชุบถึงไหมตึบถึงนะครับผมโจมตีค่อนข้างรุนแรงเลยนะครับผมเฮ้ย กาวเข้าไปแล้วก็ปล่อยมารัวๆตึบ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  ปั๊บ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 เรียบร้อยก็มีประมาณนี้นะครับผมสำหรับผลโมจินะครับผมระดับ Legendary ผลที่2เนาะเดี๋ยวไปดูผลที่3กันดีกว่านะครับว่าจะเป็นผลอะไรไป ก็ผลระดับ Legendary นะครับผลที่3นะครับก็คือผลมังกรนะครับผม โอเคเดี๋ยวขอเปลี่ยนใช้แป๊บนึงนะ นี่นะครับผลมังกรใช้งาน โอเค ก็สำหรับผลมังกรนะครับผมราคาของมันอยู่ที่ 7,500,000 นะครับเบรีกับอีก10 gem นะครับถ้าเป็น Robux นะครับก็สามารถซื้อได้ด้วยราคา 3,250 Robux นะครับแต่ผลนี้นะครับ <laughs> พี่ซื้อมาในราคา 5,000 Robux นะครับผมก่อนที่เขาจะลดราคานะครับก็ถ้าใครซื้อตอนนี้นะครับก็จะประหยัดลงไปประมาณ 1,750 Robux เลยนะครับผมเป็นพัน Robux เลยเนาะโอเคก็สำหรับผลมังกรก็จะมีรูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับผมก็จะเป็นไข่มีเขาเนาะโอเคก็เดี๋ยวดู skill กันดีกว่านะครับผลมังกรนะครับมีด้วยกันทั้งหมด5 skill นะ skill แรก skill Z นะครับผมแบบยังไม่แปลงร่างนะครับก็จะคือ skill นี้ ปล่อยกระสุนไฟน้อยๆออกไปนะครับแล้วก็ skill X นะครับผมใช้ 500 Devil Point นะครับผมก็คือ skill นี้นะครับ สายฟ้าสีม่วงผ่าลงมาเนาะแล้วก็ skill C นะครับผมใช้ 1,000 Devil Point นะครับก็คือ skill นี้ คำรามนะครับเป็นเสียงมังกรแล้วก็ skill V นะครับผมใช้ 1,500 Devil Point เนาะเป็นร่างแปลงเป็นมังกรนะครับผมคือร่างเต็มตัวนะฮะเหลท่อหล่อเท่มากโอเคแล้วก็ skill B นะครับผมถ้าเราไม่แปลงร่างก็ใช้ skill B ไม่ได้นะเดี๋ยวลองมาดูอีกทีนะครับ มาดู skill B เนาะ นี่นะครับถ้าเราไม่แปลงร่างเป็นแบบ full form นะครับมันก็ใช้ skill B ไม่ได้เนาะก็ skill B นะครับใช้ 2,000 Devil Point นะครับผมมาเดี๋ยวเรามาแปลงร่างก่อนนะครับชึบ แล้วก็เริ่มกันที่ skill Z อีกรอบหนึ่งแล้วกันนะ skill Z นะครับร่างมังกรก็จะเป็นแบบนี้นะครับปล่อยกระสุนน้อยๆออกไปเนาะแล้วก็ skill X นะครับผมก็เป็นแบบนี้เนาะ ม้วนตัวเป็นพายุสีม่วงอย่างนี้นะครับแล้วก็ skill C นะครับผมเป็น skill นี้ เสียงคำรามของมังกรนะครับผมแล้วก็ skill B นะครับผมมาดูกันเฮ้ยชุบ ตุ้ย โอ้โห เป็นแบบคลื่นลมหายใจมังกรนะครับ สุดเหล่ท่อหล่อเท่เนาะ ก็เดี๋ยวไป test กันดีกว่านะครับ โอเค ถึงจุดทดสอบ skill แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมาเริ่มกันที่ยังไม่แปลงร่างก่อนละกันเนาะ มาเริ่มกันที่ skill Z นะครับผม ป้าบกระสุนน้อยๆน่ารักนะครับผม แล้วก็ skill X ตึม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 สายฟ้านะครับ แล้วก็ skill C เสียงคำรามมังกร โอเค ก็หมดแล้วนะครับ skill ที่สามารถใช้ได้นะครับ ต้องแปลงร่างแล้วชูบ บินบินบินสูงๆหน่อย อ่ะ แล้วก็มาเริ่มกันที่ skill Z นะครับผม ปิ้ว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 นะครับ ก็ใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็ skill X พายุหมุน แล้วก็ skill C คำรามเรียบร้อยตาย ก็เดี๋ยวมาดู skill B นะครับผม ลมหายใจมังกรนะฮะ หอมสดชื่น skill B ตุ้ม ทีเดียวนะครับผมเลือดเกือบหมดหลอดนะครับสำหรับบอสตัวนี้นะครับ โอเคก็มีประมาณนี้สำหรับผลมังกรนะครับผม โอเคก็จบแล้วนะครับผมสำหรับการรีวิวผลปีศาจระดับ Legendary ทั้งหมด 3 ผลนะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่จากทางช่องเราด้วยเนาะก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะบ๊ายบายนะครับบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
Of things we know.